ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่โลกใบนี้ครับได้ล่มสลายลง จากการระบาดของเชื้อราร้าย ที่ได้เปลี่ยนคนกลายเป็นซอมบี้คลั่ง โจกับแอลลี่ครับสองคู่หูต่างวัย ก็จำต้องร่วมเดินทางด้วยกัน ทั้งคู่ในตอนนี้ได้ฝ่าชะตากรรมอันโหดร้ายมาได้มากมาย และสูญเสียเพื่อนร่วมทางไปค่อนข้างจะเยอะ จนในตอนนี้ครับภารกิจหลักของโจก็สำเร็จลงแล้ว คือการได้พบว่าทอมมี่น้องชายของตนที่ขาดการติดต่อไป ตอนนี้เขาก็ปลอดภัยดี อยู่ในเมืองครับอันแสนอบอุ่นที่เป็นดั่งป้อมปราการ แต่เนื่องจากตัวโจเองครับได้เคยสัญญาไว้กับเท็ดก่อนที่เธอนั้นจะจากไปว่าจะพาตัวแอลลี่ครับไปส่งให้ถึงมือของนักวิทยาศาสตร์ของกลุ่มฟลายฟลายเพื่อใช้เลือดของเธอครับในการวิเคราะห์สร้างขึ้นมาเป็นวัคซีนรักษาซอมบี้ก็เลยเกิดกลายเป็นการเดินทางครั้งใหม่ครับของสองคู่หูคู่นี้อีกครั้ง แต่ทว่าการเดินทางครั้งนี้สิครับ ระหว่างโจกับแอลลี่นั้นบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยเพราะว่าในตอนล่าสุดเนี่ยพวกเขาทั้งคู่ดันโดนกลุ่มโจรซุ่มโจมตี จนตัวโจก็มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่หน้าท้องของเขา เสียเลือดไปค่อนข้างมาก และกำลังเดี้ยงอย่างช้าๆครับ หากว่าแอลลี่ไม่ช่วยอะไรแล้ว ที่นี่แหละครับชะตากรรมของโจกับแอลลี่จะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง HBO Go อย่างเรื่อง The Last of Us ใน EP ที่ 7 กันแล้วครับ ใครที่ไม่เคยดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณาขึ้นมาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ 79 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาทครับ เมื่อสมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาได้เลยครับที่แอดไลน์ @marble ร้านนี้แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องมาในเหตุการณ์หลังจากที่โจได้โดนจ้วงเข้าไปที่หน้าท้องจนบาดเจ็บสาหัส ตัวเขาเองในตอนนี้ครับ ถึงแม้จะรอดมาจากกลุ่มโจรมาได้ แต่ก็เสียเลือดไปค่อนข้างมาก จนล้มลงตกจากหลังมาครับ โดยแอลลี่เองก็ได้ช่วยพยุงเขาเนี่ยมารักษาที่โกดังเก็บของในบ้านร้างหลังหนึ่งที่อยู่ระหว่างทางแบบพอดี นี่ก็เลยบีบให้แอลลี่ในตอนนี้ครับ พยายามจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับโจ ไม่เช่นนั้นแล้วโจได้เดี้ยงแน่ แต่เขาเองครับก็พยายามจะไล่เธอออกไป ว่าอย่ามาเสียเวลากับฉันเลยจะดีกว่า ในตอนนี้ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว ปล่อยฉันจากไปแบบนี้แหละดีแล้ว โจได้พูดจาผลักไสไล่ส่งแอลลี่อย่างหนัก บอกให้เธอครับรีบเดินทางกลับไปหาทอมมี่ซะ การเดินทางของเราทั้งคู่ในตอนนี้ได้จบลงอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งแอลลี่ที่พยายามช่วยโจในตอนนี้เนี่ยก็โกรธเขาสิครับ เธออุตส่าห์ช่วยเขาขนาดนี้แล้วยังจะมาไล่เธอไปอีก ในเมื่อไล่แบบนี้ก็ได้ กูไม่อยู่ก็ได้วะ แอลลี่ด้วยความโมโห ก็เลยรีบวิ่งออกหน้าประตูบ้านไป ซึ่งตัวเธอครับกำลังจะเปิดประตูบ้านอยู่แล้วเชียว เพื่อหนีไปข้างนอกแล้วก็จบเรื่องทุกอย่าง แต่เหตุการณ์บางอย่างในหัวของเธอครับ ก็ทำให้เธอได้ฉุกคิดถึงเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่เคยเกิดขึ้นกับแอลลี่ครับในครั้งอดีต ก่อนที่เธอจะมาพบกับโจ และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้เธอนั้นจดจำไปจนวันตายเลยก็ว่าได้ ก่อนที่ตัวหนังครับจะถ่ายย้อนกลับไปในสมัยที่แอลลี่ยังเป็นนักเรียนทหารฝึกหัดของกลุ่มเฟรดาในคาบวิชาพละศึกษา ขณะที่เธอนั้นกำลังวิ่งอยู่นั้น ผลก็ปรากฏว่าตัวแอลลี่ครับวิ่งช้ากว่าเพื่อนค่อนข้างมาก เพราะว่า 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแอลลี่ไม่มีกระจิตกระใจในการทำอะไรสักอย่างเลย จนเพื่อนตัวสูงคนหนึ่งก็เริ่มจะหมั่นไส้ในตัวแอลลี่เลยจัดการแกล้งยึดของของเธอไปครับ พร้อมกับบอกให้นางเอกเนี่ยวิ่งเร็วกว่านี้หน่อย เพราะการที่เธอวิ่งช้าแบบนี้ มันทำให้นักเรียนคนอื่นนั้นโดนลงโทษไปด้วย เพราะว่าเพื่อนทุกคนนั้นจะต้องวิ่งซ้อมเพิ่มเติม หากว่าแอลลี่ไม่วิ่งเร็วกว่านี้ ซึ่งบอกเลยว่าการกระทำแบบนี้ของเพื่อนตัวสูงเนี่ยได้ทำให้แอลลี่นั้นโกรธอย่างหนัก เพราะว่าในตอนนี้เพื่อนสนิทคู่ใจของเธอเพิ่งหายตัวไปได้2-3อาทิตย์ ประจวบเหมาะกับเพื่อนตัวสูงเนี่ยพูดจายียวนกวนประสาท มันก็เลยทำให้แอลลี่ครับได้ปล่อยหมัดหนักอัดเพื่อนตัวสูงคนนี้ จนเข้าโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้ โดนไปครับ 15 เข็มเต็มๆ ก่อนที่ตัวของแอลลี่นั้นจะโดนผอ.โรงเรียนที่เป็นผู้กองทหารเนี่ยเรียกตัวเธอมาพบเป็นการส่วนตัวเพื่อปรับทัศนคติครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของแอลลี่นั้นทำตัวเป็นเด็กมีปัญหามาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ผู้กองครับก็ได้บอกกับเธอไปตามตรงว่าแอลลี่เนี่ยเธอเป็นเด็กฉลาดนะรู้ไหม แต่กลับกันครับเธอก็โง่ด้วยเช่นกัน ในตอนนี้เส้นทางชีวิตของเธอเนี่ยมีอยู่2เส้นด้วยกัน โดยเส้นแรกนั้นแอลลี่เติบโตไปกลายเป็นทหารชั้นต่ำ ตื่นมาเช้าก็ทำงานหนัก กินอาหารก็ห่วยๆครับ และทำตัวมีปัญหาแบบนี้ต่อไป ใช้ชีวิตที่ตกต่ำลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายครับก็ต้องจากไปเพราะว่าโดนไฟฟลายจัดการ กลับกันอีกเส้นทางหนึ่งครับ ให้แอลลี่ยอมกลืนศักดิ์ศรีตนเองขึ้นมาหน่อยทำตามระเบียบตั้งใจเรียน อนาคตครับเธอจะได้กลายเป็นนายทหารใหญ่ มีห้องส่วนตัวในการทำงานดีๆ มีของดีๆให้ใช้ ไม่ต้องไปลาดตระเวน ได้ด่าผู้คนตามใจชอบครับ เผลอๆเนี่ยตัวแอลลี่นั้นอาจจะได้กลายเป็นหัวหน้าของไอ้เพื่อนตัวสูงคนนั้น แล้วก็สั่งเธอตามใจชอบก็ได้ แบบนี้ไม่ดีกว่าหรือไง ซึ่งผู้กองเองครับก็เห็นถึงความเป็นผู้นำในตัวแอลลี่อยู่แล้ว วันหนึ่งครับอาจจะมีโอกาสนั้นก็ได้ ให้เธอเลือกเส้นทางตนเองเอาก็แล้วกัน คำพูดนี้ครับก็ได้ทำให้แอลลี่นั้นคิดขึ้นมาได้ แล้วกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ที่มันก็สุดแสนจะน่าเบื่อหน่าย ในวันนี้เองครับหลังจากที่เธอปิดไฟนอนไปได้สักพักใหญ่ๆจู่ๆก็ได้มีบุคคลปริศนาปีนเข้ามาในห้องของเธอครับจากทางช่องหน้าต่าง พร้อมกับพุ่งตัวเอามือมาอุดปากนางเอกเก็บไว้ มันก็เลยทำให้ตัวแอลลี่นั้นตกใจเป็นอย่างมาก ผลักเจ้าคนปริศนาคนนั้นออกไป แล้วหยิบมีดขึ้นมาครับ เตรียมพร้อมจะสู้กลับในทันที แต่ทว่าคนที่ย่องมานั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน กลับเป็นไรล่าครับ เพื่อนสนิทของนางเอกเองนั่นแหละ ที่ได้ย่องมาเพื่อเซอร์ไพรส์นางเอกเล่น ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของไลลี่เนี่ยได้หายตัวไปนานถึงเกือบ 3 อาทิตย์เต็มๆ ซึ่งหลังจากไลลี่ได้กลับมาแล้วเนี่ย เธอก็ได้บอกกับนางเอกไปตามตรงนะครับ ว่าในตอนนี้ไรลี่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มไฟไฟอย่างเป็นทางการแล้ว มันก็เลยทำให้ตัวแอลลี่ค่อนข้างตกใจเป็นอย่างมาก คิดว่าเพื่อนสนิทคนนี้ครับล้อเล่นกับเธอหรือเปล่า เพราะว่าไฟไฟเนี่ยเป็นศัตรูของเฟรด้าเลยนะเว้ย ที่พวกมันเองก็พยายามจะปลดแอก QC ให้พ้นจากเฟรด้าอยู่เพื่อเสรีภาพของทุกคน แต่ไรลี่ก็ได้บอกกับนางเอกครับว่าเธอไปที่นั่นมาจริงๆ พร้อมกับให้ดูหลักฐานที่หน้าท้องของเธอ ที่ได้บ่งบอกว่าตัวของไรลี่นั้นได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของไฟไฟไปแล้ว ซึ่งการมาของไรลี่ในครั้งนี้ก็เพื่อมาชวนนางเอกครับไปเข้าร่วมกลุ่มนี้กับเธอด้วย แต่แอลลี่สิครับก็ตอบปฏิเสธไป เพราะตอนนี้ก็ตี 2แล้วเฟ้ย ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปฝึกวินัยแต่เช้า และที่ฝึกไว้เนี่ยก็เพื่อจัดการกับพวกฟลายไฟนี่แหละ แต่ไรลี่สิครับก็พยายามจะโน้มน้าวนางเอก ว่าเธอมีอะไรให้กับนางเอกได้ดูครับ พร้อมกับบอกให้เธอเนี่ยแต่งตัวเลย แล้วออกไปข้างนอกด้วยกันก่อนแป๊บหนึ่งจะได้เป้า เพราะเธอรับรองเลยว่าคืนนี้ครับจะเป็นคืนที่ดีที่สุดของนางเอกอย่างแน่นอน ไรลี่นั้นพยายามจะขอร้องนางเอกแบบชุดใหญ่ จนสุดท้ายแล้วแอลลี่เองก็ใจอ่อน ยอมไปกับไรลี่ก็แล้วกัน ทั้งสองคนในตอนนี้ครับก็เลยปีนหน้าต่างออกไปด้วยกัน เดินผ่านตึกอาคารครับ แล้วขึ้นไปข้างบน จนได้เจอเข้ากับร่างไร้วิญญาณของใครบางคน ที่นอนเดี้ยงอยู่ตรงนี้คาขวดเหล้า มันก็เลยทำให้ทั้งสองในตอนนี้ครับ ไม่ได้กลัวร่างไร้วิญญาณแต่อย่างใด กลับหยิบเหล้าที่อยู่ในมือคนนั้นเนี่ยไปดื่มต่อด้วย ซึ่งไรลี่เองในตอนนี้ก็มีปืนพกครับที่ติดตัวไว้ด้วย เพราะพวกไฟไฟนั้นให้กับเธอมา โดยไรลี่ก็ได้เล่าว่าเธอนั้นเป็นพวกไฟไฟเพราะว่าคืนหนึ่งที่ได้แอบออกมาข้างนอกแบบไม่ให้พวกเฟด้าได้เห็น แล้วจู่ๆครับในตอนนั้นก็มีบางคนโผล่ออกมา ซึ่งมันก็เป็นคนของพวกไฟไฟที่มองเห็นเธอ พวกเขาเห็นว่าไรลี่กำลังย่องเงียบ หลบเวรยามครับที่เฝ้าจากพวกเฟรด้าเลยทำให้พวกไฟไฟในตอนนั้นประทับใจในตัวเธอ แล้วถามตัวไรลี่ว่าคิดยังไงกับพวกเฟรด้ากันแน่ ซึ่งไรลี่ก็บอกไปตามจริงครับว่ามันโคตรจะแย่เลยกับระบบเผด็จการแบบนี้ ควรจัดการพวกมันให้สิ้นซากครับ ตั้งแต่วินาทีนั้นฟลายไฟคนนั้นก็ตัดสินใจครับในการรับไรลี่กลายเป็นพวกในทันที นี่ก็เลยกลายเป็นสาเหตุครับที่เธอหายไปจากนางเอกนานถึง 2 สัปดาห์เต็มๆ ก่อนที่ไรลี่นั้นจะพาแอลลี่ในการเดินทางต่อ วิ่งข้ามดาดฟ้าของแต่ละอาคาร จนเดินทางมาถึงห้างครับที่ถูกปิดตายไว้ ซึ่งเฟรดาเองก็ลือกันให้หนาหู ว่าที่ห้างนี้ครับมีผู้ติดเชื้อมากมายอยู่ในนั้น แอลลี่ในตอนแรกก็ไม่มั่นใจครับว่าเราควรจะลงไปข้างล่างจริงๆหรอ แต่ไรลี่ก็รับปากครับว่าลงไปเหอะนะเธอมีอะไรให้กับนางเอกได้ดู ซึ่งพอแอลลี่ครับได้ลงมาข้างล่างไลลี่ก็จัดการในการเปิดสวิตช์ไฟทุกดวงในนี้ ภาพเบื้องหน้าที่แอลลี่ได้เห็นนั้น มันคือความงดงามตระการตามากๆ ของห้างยุคก่อนครับ ที่มีแสงไฟทุกดวงสาดส่องอย่างเต็มที่ ซึ่งนี่ครับเป็นเซอร์ไพรส์ชิ้นแรกที่ไรลี่นั้นจงใจทำให้กับนางเอก ซึ่งตัวแอลลี่นั้นไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต มันก็เลยทำให้เธอนั้นตื่นเต้นมากๆ ก่อนที่ไรลี่ครับจะพาแอลลี่นั้นทัวร์ตามที่ต่างๆในห้างแห่งนี้ ว่าจะพาไปดูครับ5สิ่งมหัศจรรย์ด้วยกัน โดยสิ่งแรกที่ไรลี่บอกก็คือสิ่งที่เรียกว่าบันไดเลื่อนครับ มันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งมากๆสำหรับแอลลี่เลยก็ว่าได้ อย่าลืมนะครับว่าเด็กสองคนนี้ได้เกิดมา หลังจากที่โลกใบนี้ได้ล่มสลายไปแล้ว การที่เห็นบันไดเลื่อนถูกใช้งานแบบนี้ครับ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ ซึ่งพอนางเอกเล่นมันอยู่สักพักเนี่ย ไรลี่ก็พานางเอกไปดูสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ 2 มันคือการเล่นม้าหมุนด้วยกัน และนี่ครับเป็นการเล่นสวนสนุกครั้งแรกของแอลลี่เลยก็ว่าได้ เล่นไปดื่มไปครับ เป็นอะไรที่โคตรฟินแบบสุดๆไปเลย ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยแอลลี่ก็ถามไรลี่ไปตามตรงนะครับว่า การที่เธอย้ายไปอยู่ในพวกฟลายฟลายเนี่ย เธอคิดยังไงกันแน่ คิดว่าการอยู่กับพวกนั้นครับจะสามารถปลดแอกที่นี่ได้หรือเปล่า ซึ่งไรลี่เองก็บอกไปตามตรงนะครับ ว่าเธอเชื่อมั่นในกลุ่มไฟไฟมากๆ เพราะว่าพวกเขานั้นทำมาได้แล้วในเขตอื่นๆ ในขณะเดียวกันครับแอลลี่ที่เติบโตมาในโรงเรียนของเฟรดาเธอก็เลยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับให้เกลียดพวกไฟฟลายและบอกว่าพวกมันเนี่ยเป็นศัตรูมาโดยตลอด มันก็เลยทำให้นางเอกรู้สึกแปลกๆอยู่ไม่น้อย แต่เธอเองก็ไม่ได้อะไรมากกับกลุ่มเฟรดาสักเท่าไหร่ ก็เลยบอกกับไรดี้ไปว่า ถ้าเราตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงมันก็ย่อมสามารถทำได้ นี่คือคำพูดครับที่ผู้กองคนนั้นเคยบอกกับนางเอกเอาไว้ แต่ไรดี้เองก็บอกกับนางเอกไปตามตรงนะครับ ว่าเธอนั้นต่างจากแอลลี่มากๆ ไรดี้นั้นไม่ใช่เด็กฉลาดเหมือนกับแอลลี่ ปีหน้าก็อายุ 17 แล้ว งานที่ไรดี้จะต้องทำครับให้กับพวกเฟรด้าก็คือการทำงานล้างท่อ เป็นพวกตักขี้อะไรแบบนั้น เธอเป็นได้แค่นั้นจริงๆ ในขณะเดียวกันครับ กลุ่มไฟไฟนั้นให้ความสำคัญกับตัวไรดี้เป็นอย่างมาก นี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลหลักๆ ครับ ที่ไรดี้เลือกอยู่กับไฟไฟแบบเต็มตัว ก่อนที่พวกเธอในตอนนี้จะตัดสินใจในการทัวร์ห้างกันต่อ สิ่งมหัศจรรย์ครับที่ไรลี่พามาทัวร์ต่อก็คือการได้มาถ่ายรูปในตู้ด้วยกัน ถึงแม้ว่ารูปจะจางซะหน่อยครับ แต่มันก็เก็บเป็นที่ระลึกไว้ได้ ซึ่งไม่รอช้า พวกเธอก็ตัดสินใจไปทัวร์ที่ 4 ครับ มันคือตู้เกม โดยไรลี่นั้นได้งัดเหรียญในตู้มาไว้ตั้งแต่วันก่อนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับให้แอลลี่กับเธอครับมาเล่นสนุกด้วยกันในวันนี้ ซึ่งพวกเธอนั้นก็เล่นเกมด้วยกันอย่างส่งเสียงดังและก็สนุกสนาน เพราะคิดว่าในนี้ครับมันปลอดซึ่งผู้คนและไร้ซึ่งซอมบี้ ในขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งของความมืดในห้าง มันได้มีซอมบี้เชื้อราตัวหนึ่งกำลังเติบโตอยู่ และได้ยินเสียงดังขึ้น และมันก็ได้ตื่นขึ้นมาครับ จากการหลับฝันมานานแสนนาน จนพอทั้งสองสาวในตอนนี้เล่นเกมเสร็จเนี่ยแอลลี่ก็บอกกับไรดี้ไปตามตรงว่า เธอนั้นจำเป็นต้องรีบกลับไปแล้ว เพราะต้องตื่นนอนแต่เช้า จัดเตียงรับและทำตามกฎระเบียบ เพื่อที่ว่าตัวนางเอกจะได้ไม่โดนลงโทษอีก ซึ่งก่อนจะไปครับไลล่าก็บอกกับนางเอกไปว่า เธอมีของขวัญชิ้นหนึ่งครับจะมอบให้กับนางเอกด้วย มันคือหนังสือปริศนาทายคำซึ่งพวกเธอในตอนนี้ครับก็ถามตอบกันอย่างหนุกหนาน ยกตัวอย่างคำถามนะครับ พวกเธอถามกันประมาณว่า ข้อที่ 1ทำไมคนดื่มนมเยอะถึงแก่เร็ว เพราะว่าสูงวัยยังไงล่ะ ข้อต่อมาครับทำไมคนเราต้องพกของแข็งก่อนเข้าห้องสอบด้วย ซึ่งเฉลยก็คือเอาไว้ตีโจทย์ครับ ซึ่งก่อนที่แอลลี่จะกลับไปนั้น เธอก็สังเกตเห็นว่ารอบๆห้องเนี่ยมันมีระเบิดอยู่เป็นจำนวนมาก แอลลี่ก็เลยเปิดประเด็นเครียดถามกับไรลี่ไปตามตรงครับ ว่าในความจริงแล้วไรลี่ไม่ใช่คนแรกที่เจอที่นี่ใช่ไหม พวกไฟฟลายครับส่งเธอมาเฝ้าของที่ซ่อนนี้ไว้ต่างหากล่ะ และระเบิดพวกนี้ครับก็มีไว้ใช้กำจัดพวกเฟรดาที่นางเอกนั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกนั้น นี่เธอจงใจเอามันมาใช้กับฉันหรือเปล่า ไรลี่ ไรลี่ก็เลยพยายามจะแก้ตัวนะครับ เพื่อบอกว่าระเบิดพวกนี้เนี่ยไม่ได้เอาไว้ใช้กับนางเอกแต่อย่างใด หรือว่าที่ที่อยู่ใกล้เธอเลย เพราะว่าเธอจะไม่ยอมโดยเด็ดขาด แต่แอลลี่กลับไม่สนใจสิครับ เพราะว่าคำแก้ตัวของไรลี่เนี่ยมันฟังไม่ขึ้นจริงๆ จนทั้งคู่ในตอนนี้ครับก็เริ่มมีปากเสียงซึ่งกันและกัน ทะเลาะกันอย่างหนักครับ จนแอลลี่เองก็ทนไม่ไหว ตัดสินใจเดินกลับบ้านในทันที โดยไม่สนแล้วว่าไรลี่จะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งไรลี่ก็พยายามจะเดินไปอธิบายให้กับนางเอกได้ฟังนะครับว่า คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยไรลี่ครับจะต้องเดินทางไปที่เขตกักกันของแอตแลนตาฟลายฟลายจะส่งเธอไปที่นั่นครับอย่างถาวรแอลลี่จะไปกับเธอด้วยหรือเปล่า แน่นอนสิครับว่าแอลลี่ไม่สนใจแต่อย่างใด เดินจากไรลี่ไปอย่างหน้าตาเฉย ซึ่งระหว่างทางเดินกลับเนี่ยนางเอกก็รู้สึกเสียใจครับ แล้วก็คิดถึงเพื่อนคนนี้เป็นอย่างมาก พอเธอเดินออกมาได้สักพักใหญ่ๆเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับในการเดินกลับไปหาไรลี่คืน จนนางเอกเองก็เริ่มได้ยินเสียงกรี๊ดที่ดังมาจากข้างในห้าง ซึ่งในฉากนี้เป็นใครก็คิดว่าไรลี่นั้นไม่น่ารอดแน่ๆ มันคงจะเป็นฝีมือของไอ้ซอมบี้เชื้อราตัวนั้น ที่ดันได้ยินเสียงของไรลี่ก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปกินเธออย่างแน่นอน แอลลี่ด้วยความเป็นห่วงครับจึงรีบวิ่งกลับมาดูไรลี่ถึงที่ ซึ่งพอเธอวิ่งมาถึงก็ปรากฏว่าเสียงกรี๊ดที่ว่านั้นครับเป็นเสียงของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่สามารถออกเสียงกรี๊ดได้ ไม่ใช่เสียงของไรลี่แต่อย่างใด เพราะว่าไรลี่เองก็รู้อยู่แล้วครับ ว่ายังไงแอลลี่ก็ต้องเดินทางกลับมาหาเธอเป็นแน่ มันก็เลยทำให้ทั้งคู่ในตอนนี้เนี่ยเริ่มปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน และพร้อมครับจะทำให้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของพวกเธอทั้งคู่ ให้มันเต็มไปด้วยความสุขแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตเลย ในตอนนั้นครับไลลี่ก็เลยตัดสินใจในการพาแอลลี่จะทำอะไรสนุกๆด้วยกันต่อ เป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งสุดท้ายครับ คือสิ่งที่ 5 เพราะว่าคืนนี้นั้นยังอีกยาวไกลและยังไม่จบ มีอย่างสุดท้ายครับที่จะต้องไปต่อ มันคือกิจกรรมที่ทั้งสองสาวนั้น ใส่หน้ากากตัวการ์ตูนครับ เพื่อเต้นรำด้วยกันสองคน บนฟลอร์ตู้เก็บของเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้ครับ คือโมเมนต์ที่ดีที่สุดของแอลลี่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม งานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกราเป็นธรรมดาครับ สุดท้ายแล้วเมื่อเพลงนี้จบลงเนี่ย สิ่งที่แอลลี่ทำได้ในตอนนี้เลยก็คือ ขอร้องให้เพื่อนสนิทคนนี้ครับว่าอย่าไปเลย อยู่กับฉันที่นี่ตลอดไปเถอะนะ ก่อนที่ทั้งคู่ครับจะจุมพิตกันอย่างมีความสุข แต่ไรลี่เองก็รู้นะครับว่าคำขอของแอลลี่นั้นมันมากเกินไปจริงๆ ยังไงฟลายฟลายครับก็ดูมีอนาคตกว่าอยู่นี่อยู่แล้ว และไรลี่เองก็ตัดสินใจไปแล้วด้วย ว่าจะเดินทางไปแอตแลนตาในวันต่อมา แต่ทว่ายังไม่ทันที่ทั้งคู่ครับจะพูดอะไรกันไปได้มากกว่านี้ ซอมบี้เชื้อราตัวจริงเสียงจริง ก็ได้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มันพุ่งตัวเข้าชาร์จทั้งสองสาวอย่างไม่ลดละ ถึงแม้ว่าไรลี่เองจะมีปืนพกติดตัวส่วนตัวมาครับ แต่เนื่องจากว่าเธอนั้นไม่ค่อยได้ฝึกยิงมันสักเท่าไหร่ พอถึงสถานการณ์จริง ๆ เข้าครับ ไรลี่แทบยิงไม่โดนจุดสำคัญของเจ้าซอมบี้ตัวนี้เลย ก็เลยทำให้ปืนกระบอกนี้แทบไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรในการต่อสู้ในครั้งนี้เลยสักนิดในทางกลับกันครับ กลายเป็นมีดของแอลลี่เสียมากกว่า ที่เธอใช้มันได้อย่างชำนาญ พยายามจะกระซวกไส้ของเจ้าซอมบี้ตัวนี้ครับ อย่างสุดกำลังของเธอ แต่มันเองก็ไม่ยอมผ่อนแรงเลยเรียกได้ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้น มันสุดแสนจะอลหม่านแต่ด้วยความที่แอลลี่ครับจัดการกระซวกไปที่กลางศีรษะของเจ้าซอมบี้น้อย จนมันในตอนนี้ก็เดี้ยงไปในที่สุด นี่ก็เลยทำให้ตัวนางเอกนั้นรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก ที่สามารถโค่นซอมบี้เชื้อราตัวนี้ได้ครับ โดยที่ตัวเธอก็หารู้ไม่ว่าที่แขนของตนเองนั้น ได้มีรอยกัดขนาดใหญ่ของซอมบี้ตัวนั้นเข้าไปที่แขนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประทับอยู่บนร่างของเธอครับ เป็นรอยขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าถามถึงไรลี่ในตอนนี้เธอรอดไหม คำตอบเลยก็คือไม่ครับไรลี่เองก็โดนกัดเหมือนกันที่ง่ามนิ้วมือ มันก็เลยทำให้ทั้งสองสาวในตอนนี้ ไม่ต้องมองอนาคตอันไกลแสนไกลแล้วล่ะครับ มองแค่ใกล้ๆก็พอไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เพื่อที่จะตัดสินใจครับ เส้นทางชีวิตของแต่ละคน โดยไรลี่เองก็เสนอเส้นทางแรก ในการใช้กระสุนปืนที่ยังเหลือพอครับสำหรับ2คน ทางเลือกนี้นั้นจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว และเจ็บน้อยที่สุด หรือไม่ก็ทางเลือกที่ 2 จะกลายเป็นซอมบี้เชื้อราไปพร้อมๆกัน ว่าแต่แอลลี่ครับจะตัดสินใจเอายังไงดีล่ะ บอกได้เลยครับว่าแอลลี่นั้นขอเลือกเส้นทางที่ 2 แบบที่เธอไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะนางเอกเองมองว่าเวลาที่พวกเธอนั้นเหลืออยู่นั้น ถึงแม้ว่าจะไม่มากสักเท่าไหร่นัก แต่เธอขอเป็นเวลาครับที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เชื้อราร้ายครับจะกินสมองก็แล้วกัน แล้วภาพเหตุการณ์ครับก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อ หลังจากที่แอลลี่ครับได้คิดถึงเหตุการณ์ในครั้งอดีตกับเพื่อนรักคนนั้น ว่ามันก็จบไม่สวยสักเท่าไหร่ เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ได้เปลี่ยนความคิดของแอลลี่ เธอเลือกรับจะไม่ทอดทิ้งโจอีกต่อไปนางเอกวกกลับไปในบ้านอีกครั้ง จัดการค้นข้าวของตามส่วนต่างๆของบ้าน ในการหาสิ่งของครับที่สามารถยื้อชีวิตของโจได้ต่อไป จนตัวของแอลลี่เองครับก็ได้เจอเข้ากับค่ายแล้วก็เด็ม ที่บอกเลยว่าเธอสามารถใช้มันครับในการเย็บแผลของโจแบบแก้ขัดไปก่อน ก่อนที่ตัวเขาครับจะเสียเลือดไปมากกว่านี้ ซึ่งในฉากนี้นั้นถ้าพูดกันในหลักการแพทย์ส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันจะสามารถช่วยห้ามเลือดให้กับโจได้จริงๆ หากว่าเลือดครับมันออกบริเวณชั้นผิวหนังที่แผลไม่ลึกไปจนไปสะกิดเส้นเลือดใหญ่ครับหรือว่าโดนอวัยวะภายในของร่างกาย เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยต่อให้นางเอกเย็บแผลภายนอกได้ ตัวเลือดครับก็สามารถออกภายในร่างกายของโจได้อยู่ดี จนอาจจะเกิดกลายเป็นก้อนเลือด hematoma หรือเลือดออกในช่องท้องครับ intra-abdominal hemorrhage จนตัวโจก็เสียเลือดจนช็อกไป วิธีการรักษาเนี่ยก็ต้องเซต OR ครับเข้าห้องผ่าตัด ไปเปิดท้องห้ามเลือดกันให้วุ่น ซึ่งหนังในตอนนี้ก็คงจะเป็นแบบนั้นไปไม่ได้ นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องความเสี่ยงของการติดเชื้อนะครับ ที่แอลลี่ก็เย็บแผลให้กับพระเอก ไม่ได้ใช้เทคนิคสะอาดครับ หรือว่า sterile technique ในการทำไม่แน่นะครับว่าตัวของโจเนี่ยอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือด sepsis จนเดี้ยงไปเลยก็ได้ มันก็ย่อมเป็นไปได้อยู่เสมอครับ ทีนี้เราคนดูก็ต้องไปลุ้นกันต่อ ว่าดวงของพี่โจของเรานั้นจะแข็งขนาดไหน จะรอดจากความเสี่ยงทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไปได้หรือเปล่า ถ้าเราอยากรู้คำตอบครับ คงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน The Last of Us EP ต่อไป EP ที่ 8 ครับ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปเนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของโอกาสรอดของโจกันบ้าง ที่เราได้เกริ่นกันไปซะยาวครับ แบบได้ความรู้ตอนท้ายคลิป ซึ่งในมุมมองของภาพยนตร์เนี่ยบอกได้เลยครับว่าเราคงเดากันได้อย่างไม่ยาก ว่าพ่อหนุ่มโจคนนี้ยังไงมันก็ต้องรอดเป็นแน่เพราะยังเหลือซีรีส์อีกตั้งหลายตอนด้วยกันครับ ที่ยังไม่ได้ on air เลย ถ้าพระเอกมาด่วนจากไปเร็วขนาดนี้เนี่ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องถูกไหมเลยครับ ทีนี้สิ่งที่ตัวซีรีส์ได้เปิดมาเพิ่มเติมเลยก็คือ ในเรื่องของปมอดีตที่แอลลี่เคยเจอมาก่อน ที่เธอครับเคยพูดกับโจเมื่อหลาย EP ก่อนนะครับว่า นางเอกเองไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว เธอผ่านอะไรมาเยอะครับ ส่วนประสบการณ์ก็ไม่ต่างอะไรกับตัวของโจมากนักหรอก นางเอกครับก็เคยสูญเสียคนที่รัก เคยจัดการเก็บใครบางคนด้วย ส่วนปืนเองก็เคยจับ ซึ่งถ้าจะให้เราทุกคนมามัดมือรวมกันไว้เนี่ย คงจะคาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นกับไรลี่ได้อย่างไม่ยากเลย เพราะถ้ารอจนตัวเองกลายร่างนั้น ก็จะมีแต่เพียงไรลี่คนเดียวเท่านั้น ที่ได้กลายเป็นหนึ่งในซอมบี้เชื้อรา และบุคคลที่จะเป็นคนจบเรื่องราวทุกอย่างก็คงไม่พ้นตัวของแอลลี่เป็นแน่ ซึ่งถ้าจะให้พูดถึงความเจ็บปวด ของการเก็บใครสักคนที่รักสุดหัวใจครับ บอกเลยว่ามันอาจจะพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้หรอก ดูจากการกระทำก็แล้วกัน หลังจากที่เฮนรี่ครับได้จัดการกับน้องชายตนเองไปใน EP ที่ 6 เนี่ย จุดจบของเขาครับ มันก็ช่างน่าสลดเสียจริง บอกเลยว่ามันอาจจะทรมานระดับนั้นเลยก็ได้ ที่ได้ใครเราฟังสรุปในเรื่องตอนต่อไปจากพวกเราเนี่ย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีคลิปใหม่มาลง เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย กด Subscribe กันไว้ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอด อย่าลืม YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินกันด้วยล่ะ เพียงแค่ 79 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ เมื่อสมัครแล้วโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจ จะไม่เคยปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย ส่วนใครที่เป็นสายฟังเพลงครับชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วย และใครที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ สนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดมาที่ไลน์แอดมุมบนหน้าจอครับแอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ